ในช่วงเย็นวันนี้นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานวิถีข้าววิถีไทยบริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลค่ะเพื่อส่งเสริมให้คนไทยตระหนักถึงคุณค่าข้าวไทยมากขึ้น หลังจากที่รัฐบาลประสบความสำเร็จจากการเปิดตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษมไปแล้วและตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมข้างทำเนียบรัฐบาลในวันนี้สถานที่ดังกล่าวจัดเตรียมไว้จัดงานวิถีข้าววิถีไทยหรือไทยไรซ์ไทยเนสโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันจัดขึ้นตามความริเริ่มของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่ต้องการเปิดโอกาสให้เกษตรกรและกลุ่มเกษตรกรที่ผลิตข้าวคุณภาพดีในชุมชนต่างๆได้ประชาสัมพันธ์ข้าวให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้นและกระตุ้นให้คนไทยตระหนักถึงความสำคัญในคุณค่าของข้าวไทยในนิทรรศการจำหน่ายข้าวคุณภาพดีราคาถูกกว่า แปดสิบ ร้านค้าและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวในรูปแบบของกิจกรรมที่ศาลาข้าวไทยและยังจัดแสดงวัฒนธรรมประเพณีจากสี่ภาคทั่วประเทศสาธิตการแปรรูปข้าวพร้อมเครื่องสำอางที่ผลิตจากข้าวอีกด้วยโดยวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานเปิดงานซึ่งนิทรรศการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมจนถึงวันที่ ห้า เมษายนระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการ